สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้ผมจะรีวิวป้ายทะเบียนคิตตี้ นะครับก็คือกรอบป้ายทะเบียนคิตตี้ ผมไม่ผมไม่ได้ต่อไมค์แยกนะครับถ้าเสียงมัน ไม่ดีไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยอ่ะมาดูกันดีกว่า นี่นะครับ จากที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นกรอบป้ายทะเบียนสีชมพูนะเป็น เอ่อเป็นธีมของคิตตี้ นี่ ก็จะเป็นรูปน้องคิตตี้อยู่แล้วครับแล้วก็จะมีด้านล่างจะเป็นข้อความ แผ่นเป็นแผ่นพลาสติกที่แปะ แล้วก็ยึดน็อตไว้สองตัว ตรงนี้เขียนว่า Hello Kitty จริงๆแล้วคิตตี้จะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแต่ว่า เอ่อไอฝั่งขวาเนี่ย มันหลุดมันหลวมนะครับก็คือผมก็เลยถอดเก็บไว้ เพราะว่าน็อตมันไม่ค่อยดีนะครับน็อตมัน เอ่อมันหวานแล้วรูมัน รูมันที่ว่ามันยึดน็อตตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังแต่ว่ามันอยู่ ด้านในของป้ายทะเบียนอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือ เอ่อ โดยรวมนะครับโดยรวมเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ป้ายทะเบียนคิตตี้นี่ มันต้องอะไรยังไงบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับมันจะมีน็อตยึดให้สองตัวนะครับฝั่งนี้หนึ่ง แล้วก็อีกฝั่งนี้หนึ่งนี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็น ตัวเมียเบอร์สิบนะอ่านี่ โอเคนะครับ ท่อมันร้อนว่ะ <laughs> นะครับโดนมือผมเอาละ ขั้นตอนการประกอบนะครับผมไม่ได้ถ่ายวิธีทำมาให้นะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันมีน็อตอะไรอีกนะครับก็จะมีน็อตตรงนี้หนึ่งนี่ เป็นตัวยึดแผ่นสีขาว กับกรอบป้ายทะเบียนสีชมพูเนี่ยเอาไว้ด้วยกัน เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยบอกวิธี นี่นะครับประมาณนี้ มา โอเคครับเดี๋ยววิธี วิธีก็คือว่า เราซื้อมานะครับเราซื้อมามันจะได้ เป็นชุดแบบนี้โดยที่ไม่มีป้ายทะเบียนนะไม่มีป้ายทะเบียนนะมีแค่กรอบ มันก็จะให้น็อตมานะครับตามนี้เลยตามนี้ตามนี้ตามนี้มีคือมีแค่นี้จริงๆนะครับก็คือทั้งหมดสี่ตัวน็อตสี่ตัว นะครับทีนี้เราก็ แยกทั้ง สีชมพูแล้วก็สีขาวตรงนี้ออกแยกออกจากกัน จากนั้น เราก็เอาแผ่นป้ายทะเบียนที่เราได้มาเนี่ยนะครับ เอามาใส่ในกรอบสีชมพูนะนี่ เมื่อใส่เสร็จปุ๊บ มันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านบน เหมือนกับเป็นแง่งล็อกนะครับ อ่าผม ไม่มีรูปแนบให้ดูนะเอาคือเอาเป็นว่าถอดมายังไงก็ใส่อย่างนั้นนะพูดง่ายๆแต่ว่ามันจะเป็นแง่งล็อกยึดไว้อยู่ เราก็เอาป้ายทะเบียนเนี่ย เอาเข้า เอาเข้าไปตรงสีชมพูก่อนนะครับ จากนั้นเอาแผ่นสีขาวเนี่ยตามเข้าไป แล้วก็เอาไปใส่แง่งเหมือนกัน มันจะเป็นแง่งล็อกอยู่ กึก เรียบร้อยปุ๊บเราก็กดตรงนี้ลงนะครับ กดตรงนี้เพื่อให้เราสามารถที่จะใส่น็อตตรงนี้ได้ นี่ จุดสำคัญก็คือว่า ตอนที่เราใส่ป้ายทะเบียนไปแล้ว แล้วก็เราใส่แผ่นสีขาวตาม อย่าลืมใส่น็อตตรงนี้ด้วย มันจะเป็นเหมือนเบ้าตรงนี้นี่นะครับ ก็คือจะเป็นน็อตโผล่ออกมานะฮะ แต่ว่าตรงนี้มันผมยึดด้านบนนะครับ แล้วแต่ป้ายทะเบียนเพื่อนๆ ว่าจะใส่ยังไงกันนะนะอ่าให้ออกแบบกันเองนะครับ นี่ตัวอย่าง เมื่อใส่เสร็จปุ๊บเสร็จแล้ว ก็เอาน็อตขันเข้าไปนะครับ เป็นประแจเบอร์สิบนะ ส่วนตัวนี้ก็สามารถใช้ไขควงขันได้เลยนะครับ ก็คือ ให้เราใส่น็อตตัวนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้ว พอเป็นแผ่นปุ๊บ เราค่อยเอามายึดติดกับท้ายรถของเราก็คือจุดต่อป้ายทะเบียนนั่นแหละนะ นี่นะครับ ก็ขันให้เรียบร้อยตึงๆ ไม่ต้องแน่นนะฮะอันนี้ก็คือง่าย ๆนะครับ หลักการไม่มีอะไรเลย นี่แผ่นป้ายทะเบียน ข้อเสียผมยังไม่เจอหรอกเพราะว่านี่คือใช้วันแรกนะครับ เพราะว่าของเดิมของผมเนี่ยน็อตตัวนี้มันขาดนะฮะที่เป็นแบบอัดกรอบอัดอะไรมานะนะ ก็ผมก็พอดีมันมีแผ่นป้ายทะเบียนคิตตี้สำรองของผมอยู่ที่ไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาใส่นะครับ นี่รถคันนี้ก็คือ ZX หก อาร์ <laughs> Super Sport นะฮะใส่กรอบป้ายทะเบียนคิตตี้อ่าน่าน่ารักเชียว หวานหยดย้อยนะครับ พร้อมกับน้องเป็ด นี่น้องเป็ดตัวนี้ ผ่านโลกมาเยอะเลยน้องเป็ดก็ แต่กลางคืนนะครับ ก็ถือว่าสว่างนะกลางคืน ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมผมก็ยังไม่ได้วิ่งกลางคืน เพราะว่าวันนี้วันแรก อืม แต่ผมว่าสว่างแหละ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นสะท้อนแสงกันนะ โอเค เอาล่ะ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ Hello Kitty.